ตอนเช้าแล้วจ้า อากาศดีแต่ว่าลมแรง ย่านเป็นห่วงพลัมจ้ะย่านเป็นห่วงอ่าผลไม้ร่วง มันร่วงแล้วสองหน่วยสามหน่วยสิได้กินบ่มื้อนี้อันนี้เป็น architect จ้ะคนอ่าคนมาตรวจ plan เฮาสิประชุมกับห้องครัวเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะเนาะห้องครัว
Alright, so make that two four hundred. Get extra height and um, do this panel.
สวัสดีค่ะมื้อนี้น้องสิมาอัปเดตเรื่องบ้านให้เบิงสร้างเพิ่นทุบอ่ากำแพงนี่ออกแล้ว เห็นบ่ตรงนี้สิเป็นกระจกใหญ่จ้ะสิเป็นกระจก กระจก กระจกพอพอเฮาย่างเข้ามาหน้าบ้านบ่มันสิเป็นกระจก กระจกใหญ่หม้องนี้ หลังจากนั้นพอตั้งแต่เข้ามาหม้องนี้สิเป็นประตูผลักจ้ะเป็นประตูประตูเปิดจังซี่แหมประตูเปิดจังซี่แหมจ้ะตอนนี้น้องรอหยังแม่นบ่จ้ะรอรอหน้าต่างทางบ้านจ้ะรอหน้าต่างแล้วก็อ่าเพิ่นสิมาเอาเพดานออก เอาเพดานออกแล้วก็อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงเนาะหลังจากนั้น อันนี้อีกความเปลี่ยนแปลงหนึ่งนี่เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้จ้ะหม้องนี้สิเป็นหม้องนี้สิเป็นปิดจ้ะเป็นกำแพงปิดหม้องนี้เพิ่นสิเฮ็ดเป็นตู้ใส่ตู้ใส่ผ้าปูใส่ผ้าเช็ดตัวประมาณนี้จ้ะนี่
ผ้าเช็ดตัว
อันนี้หลังจากนั้นเราก็สิเปิดออกบ่ใหญ่จ้ะเพราะว่า
จะไปดูเหมือนกับห้อง
อ่าประตูประตูสิคือกันกับห้องนี้จ้ะนี่นี่แต่กี้มันสิอยู่ฝั่งนี้เนาะนี่
ห้องนี้กับห้องอื่น
อันเก่าบัดที่นี่เฮาสิบ่เฮ็ดอันเก่าห้องอันอันอีหยังก็ อันนี้ อันนี้เพิ่นใส่ให้ใหม่นี่นี่เพิ่นใส่เพิ่นใส่ชั่วคราวให้จ้ะเพิ่นบอกว่าแล้วมื้อนี้เดวิดไปซื้อล็อกมา
ชั่วคราว
เพราะว่ามันบ่มีล็อกบัดยามคนเข้าเฮาบ่รู้จั่งซี้นี่ล่ะ อ่า นี่ล่ะจ้ะน้องมาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่น้องยอมรับว่าน้องเมื่อยจ้ะบางครั้งน้องก็เบลอคือกันเฮ็ดบ้านนี่มันเมื่อยเด้น้องสิบอกให้ตั้งแต่ว่าเฮาต้องเป็นคนที่ใจรักบ้านแหน่จักหน่อยเป็นคนที่แบบว่าอยากอยู่อีหลี คันบ่คันสิคิดแบบว่าเออคันสิสิเฮ็ดบ้านแล้วขายนี่บ่ขอแนะนำเฮ็ดดีขนาดนี้ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดพอแบบว่าเฮ็ดพอขายเฮาเฮ็ดได้แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดอยู่มันรายละเอียดมันยากจ้ะเนาะมันบ่คือกันบ้านขายกับบ้านที่เฮาสิอยู่อีหลีมันสิบ่สิบ่คือกัน เนาะอันนี้ล่ะน้องเว้าสู่ฟังซื่อๆเพิ่นสิบ่ทันได้อ่าฟ้าวทุบห้องครัว จนกว่าหน้าต่างสิมาทุกสิ่งสิมาพร้อมมา หลังจากนั้นเพิ่นค่อยสิทุบเที่ยเดียวเลย
เขาจะย้ายห้อง
อืม
เขาจะย้ายย้ายห้องครัวชั่วคราวเป็นที่นั่น
ห้องครัวเพิ่นก็สิเฮ็ด ห้องเตาแก๊สสิอยู่หม้องหั้นแล้วน้องสิพามาเบิ่ง เฮาเปลี่ยนเฮาเปลี่ยนดีไซน์อีกแล้วจ้าเดวิดมักเปลี่ยนดีไซน์ที่แรก ที่แรกน้องว่าจั่งซี้อันนี้ความคิดอย่าเพิ่งเถียงกันอยู่จ้าเถียงกันบ่บ่แล้วจักเที่ยนี่ล่ะเฮ็ดบ้านจ้ามันมันต้องต่อสู้กันแน่ <laughs> เห็นบ่ตั้งแต่ว่าน้องเข้าใจอยู่เพราะว่า อ่า ห้องห้องนอนห้องนั่นที่แรกมาเบิ่งเอาสั่งเอา ที่แรก ที่แรกอ่ะหยุดก่อนที่แรก <laughs> ที่แรก ห้องนอนห้องนี้สิเป็นห้องสวีท หมายถึงว่าสิมีห้องน้ำสิมีทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ว่าน้องเปลี่ยนใจน้องสิบ่นอนอยู่หน้าบ้านเพราะว่ามันผิดฮวงจุ้ยกับน้องเพราะว่าน้องสิไปนอนอยู่ข้างหลังบ้านเพราะว่าเฮาเฮ็ดธุรกิจพร้อมหลังจากนั้นเราก็เฮาเฮ็ดเฮ็ดงานไปพร้อมเฮาต้องการคุ้มทุกคนอันนี้ในหลักฮวงจุ้ยแต่บ่รู้ว่าแม่นความเชื่อส่วนบุคคลบัดที่นี่ ห้องนอนอันนี้สิมีห้องน้ำแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นสิพังอันนี้ออกเบิด แล้วประตูมันสิประตูใหญ่มันสิมาแบบนี้จ้านี่แต่ว่าอันนี้มันอันนี้มันขั้นที่สองอันนี้ขั้นที่หนึ่งก็คือไปแบบนี้ก่อนอันนี้มันสิสุดท้ายกว่านี่นี่จากนี่เลยนี่ จากจากหน้าบ้านมองนี่เขตนี่สิที่หลังจ้าอันนี้ step แรก step หนึ่งตรงนี้ไปแบบนี้อันนี้ step ที่สองมองนี่ ที่สองตั้งแต่เริ่มจากมองนี้ไปเลยจะเปลี่ยนไม้เบิดเปลี่ยนประตูเปลี่ยนไม้เบิด step สองเฮาบ่ต้องฟ้าวเบิ่ง step สองเนาะเฮาเบิ่ง step เฮาเบิ่ง step แรกก่อน step สองมันรายละเอียดเพราะว่าเฮาเปลี่ยนแผนใหม่ architect เขาบ่ทันได้อ่า เขาบ่ทันได้เขียนแผนให้เฮาแต่ว่าเฮาบอกเขาแล้วบอกว่าเฮาสิเอาแบบนี้แบบนี้เขาต้องไปเฮ็ด plan มาใหม่เฮาต้องเสียเงินอีกว่อนทั่วไปนั่นล่ะน้องเว้าสู่ฟังซื่อๆอ้าวมาเบิ่งมันที่นี่ อ่ามันที่นี่ มันที่นี่มันที่นี่ ย้ายเครื่องย้ายเครื่องน้ำร้อน ไปอยู่หม้องพุ่น ไปอยู่อ่า ไปอยู่ห้อง ห้องน้ำหม้องพุ่น นี่มาอยู่หม้องนี้ นี่ล่ะ ไปอยู่หม้องพุ่น แล้วบัดที่นี่หม้องนี้มันมีน้ำเนาะนี่มันมีน้ำนี่จ้ามันมีท่อน้ำเพิ่นสิเอาห้องครัว เตาแก๊สเตาแก๊สปิกนิกกันแหมน้องมีเตาแก๊สปิกนิกน้องก็เลยอั่นเพิ่นสิอันตัดตัดห้องครัว ตัดครึ่งแล้วมาให้เราเฮ็ดกับข้าวได้ชั่วคราวจั่งซี้เพราะว่าเราต้องรอห้องครัวหกอาทิตย์จ้ะนั่นล่ะน้องก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆห้องครัวสิอยู่นี่ หลังจากนั้นหม้องอื่นเนี่ยข้างนอก ไปไปเบิ่งข้างนอกบัดนี้ไปขาน้องก็ไคแล้วล่ะจ้าขาข้างนอกบ้านเพิ่นเฮ็ดหยังแม่นบ่ข้างนอกบ้านเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมาอั่นเพิ่นมาเฮ็ดอันนี้จ้าเพิ่นมาต่อกันแหมเพิ่นมาเฮ็ด เพิ่นมาเก็บรายละเอียดให้เราอ่า อันนี้เด้เพิ่นตีแล้วเด้เพิ่นตีจ้าเพิ่นตีเพิ่นตีไม้เดวิดลงไปดูสิ
All right.
เนี่ยไปอือฮึเพิ่นตีไม้เพิ่นตีไม้หม้องนี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเหลือหม้องหั้นอันนี้เพิ่นก็ตีอันนี้นี่นี่ตั้งแต่ว่าอันนั้นบ่ทันได้แล้วจ้าเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่มีคนหลายคนเนาะเพิ่นมีแค่สามคนจ้ะ
อันนี้เขาต้องเข้าปิดปิดโทก
เออปิด
เออ ไม่ใช่เขาต้องมีทางเข้าหลังจากนั้นเขาจะคลุมมันเป็นแบบนี้
อ๋อใช่ไหม
yeah.
อ๋อโอเค นั่นล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งหม้องพี่บัดที่นี่อ่า นี่เด้ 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 นี่เด้
เดี๋ยวมันจะ
ขึ้นไปตรงนู้นหม้องนี้จ้านี่เพิ่นเฮ็ดใหม่นี่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดใหม่ อันนี้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้เด้อนี่เดวิด
เขาบอกว่ามันน่าจะหายอันนี้อยู่ได้มันอยู่
อ่าอันนี้อยู่ได้เพิ่นสิเฮ็ดให้เรียบร้อยให้แล้วยังเพิ่นสิเฮ็ดบันไดขึ้นใช่ไหมเดวิด
yeah. No อันนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นต้นไม้จะอยู่ที่นี่อันนี้ไม่จะ
อ๋อ
จะมาจากที่นี่
แล้วก็ลง
อันนี้ลงที่นี่อันนี้จะเป็นปูน
โอเค อันนี้จะเป็นปูน
ปูนตรง
อันนี้เป็นปูนจ้าเป็นปูน
ปูนจากที่นี่ ฟุ่ม all the way
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่นี่จะงามป่ะนี่
yeah.
เดวิดให้ท่านผู้ชมดู หน่อย
Yeah, yeah ต้องมาจากที่นี่เพราะว่าไฟ
นี่เดวิดบอกว่าสิเป็นปลูกต้นไม้จ้าตั้งแต่ว่าน้องคิดว่าปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกดอกไม้ก็ได้ ปลูกต้นไม้ให้มันขึ้นสูงเขาก็ต้องปลูกอีหยังแซมแซม
ไม่ใช่จะใส่อ่าจะใส่ไม่ใช่จะใส่เศษอ่าไม้จะ
ปลูกแซมแซมใช่ไหม เศษไม้ไม่ให้หญ้ามันขึ้นเหรอ
อืม ใช่ใช่
อ๋อ นี่แหละจ้าประมาณ
ทำไม่ได้นะ yeah yeah yeah
นี้ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเฮ็ด อ่าอีหยังก่อนเฮ็ด
บันไดที่นี่
เฮ็ดบันไดขึ้นไปสวนให้
yeah หนึ่งสอง
อืม
yeah
นี่แหละจ้างานมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเนาะ หลังจากนั้นหลังบ้านให้เดวิดพาไปน้องสิบ่ไป
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ดอกไม้ต้นดอกไม้
อ๋อ อันนี้เขาปิดเขาปิดกำแพงอันหน้าต่างออกเขาต้องตั้งกำแพงใหม่หลังจากนั้นเครื่องนี้เครื่องความร้อนจะย้ายจากที่นี่มาอยู่ที่นี่เขาต้องเขาต้องทำตั้งมันที่นี่คิดว่า
โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปวันเสาร์น้องสิไปเลือกตู้เย็น แต่ว่าเลือกแล้วจ้ะตู้เย็น ไปเลือกตู้เย็น ไปเลือก
เตา
เตาแก๊สไปเลือกอ่า เครื่องล้างจานไปเลือก
พัดลม
พัดลมอ่า นั่นแหละจ้ะเราต้องไปเลือก อ่าบัดทีนี้ก็เลยสิถามเพิ่นว่าเอ้าเป็นหยังเราคือฟ้าวเลือกแท้เพิ่นบอกว่าคันมันมีอุปกรณ์ไฟฟ้า มันสิประกอบง่ายกว่า มันสิมันสิตรงกว่าคันเราเอาเครื่องล้างจานตั้ง เอาตู้เย็นตั้ง เอาอิหยังตั้ง เตาแก๊สมีจั่งซี้มันสิเรียบกว่า คันเราบ่มีจั่งซี้มันสิ มันสิบ่ตรงปานใด อันนี้ความคิดของเพิ่นเนาะบัดทีนี้ อ่า การสั่งของอยู่นี่เราบ่ได้เลยจั่งซี้นะ เราต้องสั่งจ้ะ มันมา มันถูกโควิดพร้อม มันก็เลยสิสั่ง สั่งบ่ง่ายนั่นล่ะ เดี๋ยววันเสาร์น้องสิพาไปเบิ่งว่าน้องสิเลือกห้องครัวแบบใด อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบใดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามและให้กำลังใจน้อง ผู้ใดมักเรื่องบ้านเดี๋ยวน้องก็สิอัปเดตไปเรื่อย ๆ เนาะจ้ะ เรื่องบ้านน้องคิดว่ามันสิบ่เสร็จง่ายดอก มันก็สิ อ่า ตั้งแต่ว่าต่อไปนี้มันก็สิรอแค่หน้าต่างประตู เพราะว่า อ่า มันสิโดนแหน่จักหน่อย บัดทีนี้ช่างเพิ่นก็สิมาเก็บรายละเอียด เก็บอันนี้จนกว่าว่าประตูหน้าต่างสิมา แล้วก็สิมีไปเรื่อยๆเป็น step step อันนี้ step ที่หนึ่ง ต่อไป step ที่สอง ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ.